สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน ผู้เข้ามาชมมาติดตามสมบัติดั้มซิ่ง สวัสดีไปยัง เอฟ ซี สมบัติ ดั้มซิ่งสุผู้สุคนเนาะครับเนาะ เอามื้อนี้พามาชม เจ้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดครับ เป็น ของพ่อใหญ่วี บ้านบะโคเฮาครับ นี่ มาแต่เช้าเลยพี่น้อง เจ็ดเจ็ดโมงกว่าๆเนาะครับเจ็ดโมงครึ่ง เจ็ดโมงเจ็ดโมงครึ่งเนาะครับ ก็อยากปั่นยากจังน้อยพี่น้อง เพราะดินยังเปียกอยู่ครับ เป็นวันแต่เมื่อวานเนาะครับ บ่แล้ว เลยมาซ้ำแต่เช้าครับมื้อนี้ อ่าเป็นรถไม้ครับ เพิ่งแกะกล้องมาหมาดๆยังบ่ทันได้พ่อฝนพี่น้อง ให้หน้าอยากให้น้อยครับ อยาก เฮ็ดยากจังน้อยครับรถ ไถเฮานี่สำหรับรถอีสมเฮานี่ เพราะดินแถวนี้เป็น หน้าโน่นเนาะครับ หน้าดินทราย ให้หน้าเพิ่นก็เฮ็ดบ่ใหญ่ครับ เฮ็ดต้องลองแต่งแรงนะพี่น้อง อัน รถไถเฮาก็อยาก เฮ็ดยากจักหน่อยครับ ก็เฮ็ดได้อยู่ครับ อยู่กับความชำนาญของโชเฟอร์เฮาเนาะพี่น้อง อ่าสำหรับให้หน้าหน่อยๆรถอีสมเฮานี่ แต่ว่า งานบ่ใครได้เนาะครับ เพราะว่ามันซ่าเนาะครับเพราะเฮ็ดให้หน้าน้อยนี่มันมันสิซ่าเนาะครับ บ่คือให้ใหญ่แลนปืดเอาปืดเอาเนาะพี่น้อง ให้น้อยๆก็อยากยอมแน่ โซเฟอร์รถไถก็ได้ แต่ก็เฮ็ดเอาคือเก่าครับ จักหน่อยก็ได้จอด กันแล้วครับ บ่เกินเดือนมิถุนายนนี่รับรองว่าเบิดแท้แน่นอนครับงานปั่นงานวานเฮาบ้านเฮานี่ แต่ว่าเพิ่นก็รับงานดีครับเพิ่นออกรถมาบ่ได้จอดจักมือครับ สำหรับ เจ้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดคันนี้เนาะครับ เพิ่นเฮ็ดอยู่ตลอดครับ แต่ว่าผมก็บ่ ได้ไปถ่ายทำมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับมื้อนี้มีโอกาสก็เลย นำมาฝากพี่ฝากน้องกันครับมื้อนี้ ติดลมก็สองเทียสามเทียครับแต่ว่าผมก็บ่ได้ไปถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งตอนตดลมเนาะครับ ผมก็ยาก คือกันก็เลยบ่ได้ถ่ายมาให้พี่น้องน้องเบิ่งครับตอนติดลมเนาะครับเนาะ มื้อนี้โชเฟอร์ เพียวเนาะครับ สำหรับโชเฟอร์ของเขา ก็เป็นลูกเขยพ่อใหญ่วีแหละครับ แต่ว่าก็หน้าตาแกกับยังหนุ่มยังรออยู่ครับ สำหรับโชเฟอร์เพียวของเขานี่ อ่าผู้บ่าวอายอยู่ มื้อนี้เพิ่นก็มาแต่เช้าๆครับพี่น้อง ว่างานเพิ่นค้างแต่เมื่อวานครับ ปั่นบ่แล้วนะครับผู้วานก็มาวานสวยๆเนาะครับประมาณ ช่วงเที่ยงเนาะครับเมื่อวานเพิ่นก็เลยปั่นบ่แล้ว กำลังเก็บมุมอยู่พี่น้อง แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดครับ ออกไป เรียบร้อยแล้วครับ ผมไปให้ไม้แล้วพี่น้อง จากหน่อยก็ บ่มีงานที่ทำกันแล้วครับพี่น้องสำหรับรถไถ นะครับ นอกจากผู้ว่ามีไห้มันเนาะครับ ไห้อ้อยนะครับรถที่บ่ทันได้จอดได้เศร้าเนาะครับ เบิดหน้าหน้าก็ลุย ไห้กันต่อครับ แต่ว่าผู้บ่มีไห้บ่มี นี่ก็จอดแล้วครับ ของใหม่นี่ งามเนาะพี่น้อง แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดครับ เอส พี โชเฟอร์เฟี้ยวครับเพี้ยวครับบ่เป็นเฟี้ยวโชเฟอร์โชเฟอร์นะครับโชเฟอร์เพี้ยว ครับ เพิ่นก็ ไม่คือกันครับ เพิ่งจับ รถเป็นปีแรกครับรถไถก็ได้ นะครับ เบิ่งกันเอาละพี่น้องเอ้ยบ้านเฮา ใส่บริการผู้นั้นแน่ผู้นี้แน่เอาครับพี่ๆน้องๆกันสำหรับ ผู้ออกรถไถใหม่ ในหมู่บ้านของเฮา หรือว่าบ้านใกล้เลียนเชียงเนาะครับ ผู้เฮ็ดกะ เฮ็ดให้มันดีนะครับเฮ็ดให้พี่ให้น้องเฮา ซ้ำใดซ้ำหนึ่งกะ อารมณ์มารวยกันไปพี่น้อง ต่างคนต่างอาศัยกันครับพี่น้องบ้านเฮา รถไถก็อาศัยผู้จ้าง ผู้จ้างก็อาศัยรถไถ นะครับแต่ว่าก็ โชเฟอร์เฮาก็พยายามเฮ็ดให้ดีครับ สิบ่ได้ตกงานเด้อพี่น้อง เฮ็ดบ่ดีหลายเพิ่นก็บ่อยากเอื้อนครับ ประมาณสิบไร่ครับสำหรับหน้าธงที่เพิ่นมาปั่นนี่ครับ สิบไร่เนาะครับ เพราะว่า สมบัติ ดั้มซิ่งเคยมา ไถมาปั่นนี่เพิ่นอยู่ครับ สำหรับคลิปนี้ ก็นำมาฝากพี่ฝากน้องเพียงส่ำนี้แหละพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจังตามกันไหมครับ อืม ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดอันใดก็ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อครับเด้อพี่น้องอ่า มีแต่ความสุข อยู่ดีสำบายสู่ผู้สู่คนครับ สวัสดีครับ